เศียรปู่อือลือนะครับ เศียรที่หนึ่งนะครับผม ตรงส่วนตรงจุดนี้เนี่ยจะมีบ่อน้ำอมฤตนะครับ จากความเชื่อเรื่องตำนานที่เล่ากันมานะครับ ว่าปู่ได้ก้มลงมาทานน้ำนะครับ จากบ่อน้ำอมฤตนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำที่จะมีน้ำไหลลงมานะครับ และจะมีให้เห็นเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้ที่ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นวันดีมากๆ เนื่องจากฝนเนี่ยก็ไม่ได้ตกมาหลายวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักว่าทำไมถึงมีน้ำไหลลงมานะครับ ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับผม ก่อนที่จะมาถึงบ่อน้ำนี้ก็ได้เจอบริวารปู่นะครับ แล้วก็ได้นั่งสมาธินะครับ แล้วเกิด ความคิดในใจว่า เอ๊ะ มาตรงนี้แล้วเราจะได้น้ำมนต์จากปู่หรือเปล่า พอมาถึงเศียรของปู่แล้วพอมาเห็นนี่ก็ เกิดความปิติอย่างมากนะครับ แล้วก็ขอนำน้ำมนต์นะครับ หนึ่งขวดนี้ ไปฝากคุณแม่นะครับ คุณแม่สมคิดสว่างแจ้ง กับคุณแม่จิตนะครับผม แม่พิเนตนะครับ เดี๋ยวลูกหลาน เอาน้ำมนต์ไปให้แม่ทานนะแม่นะ จะได้หายจากโรคจากภัยนะแม่นะ น้ำมนต์มงคลจากปู่อือลือถ้ำนาคาครับ